Football History คลิปนี้ขอเสนอ โจโกเมซสารพัดประโยชน์ที่ไม่เคยงอแง คนที่เจ็บหนักมามากกว่า 3 ครั้ง นี่คือนักเตะสารพัดประโยชน์ เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรับ ทั้งเซนเตอร์แบ็ก แบ็กขวา แบ็กซ้าย ไม่เคยงอแงนั่งรอโอกาสในสักวัน เป็นผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง แม้จะไม่ได้ฟอร์มในระดับขึ้นหิ่งอย่างสม่ำเสมอ แต่วันไหนองค์ลงร่างทองฟอร์มเทพ แม้แต่ฮาแลนด์หรือใครก็ผ่านเขาไม่ได้ คนที่เคยบาดเจ็บหนักๆมามากกว่า 2-3 ครั้ง จนวันนี้เขาลุกขึ้นมา ได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง และขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้ลิเวอร์พูลอีกครั้ง ย้อนกลับไปในวัยเด็กโจโกเมซเกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 1997 ในเมืองแคทฟอร์ด อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของลอนดอน จากครอบครัวที่ไม่ใช่คนสัญชาติอังกฤษเลยครับ โดยคุณพ่อของเขาเป็นชาวแกมเบีย และคุณแม่เป็นชาวแองโกลาครึ่งสเปน โกเมซเป็นเด็กมีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดาตั้งแต่ยังเด็กครับ เขาเป็นเด็กที่ฉลาดและชอบเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมาก มักจะใช้เวลาว่างออกไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆในละแวกบ้านของเขา เขาเติบโตมาจากการดูวิธีการเล่นและเรียนรู้ทักษะต่างๆของเหล่าตำนาน อย่างริโอ เฟอร์ดินานด์ จอห์น เทอร์รี่ เจมี่ คาร์ราเกอร์ ซามี่ ฮูเปีย เขามีนักเตะเหล่านี้เป็นไอดอลครับ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าเขาชอบเล่นตำแหน่งกองหลัง และมีตำนานเหล่านี้เป็นแบบอย่าง ผ่านมาจนถึงอายุ 10 ขวบ โกเมซเริ่มจะเข้าเส้นทางอาชีพฟุตบอลครับ เขาได้ไปเข้าร่วมอะคาเดมี่ของชาลตันแอตเลติกด้วยความสามารถในระดับโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้บรรดาเด็กๆที่มีความสามารถและต้องการอยากเป็นนักฟุตบอล ซึ่งความทะเยอทะยานของโกเมซนั้นมันโดดเด่นเกินใครเหลือเกินครับ ทั้งสภาพร่างกายที่สูงกว่าเพื่อนร่วมรุ่น รวมไปถึงทักษะการใช้เท้าออกบอลได้ดี เขาลงเล่นข้ามรุ่นมาโดยตลอดครับ ซึ่งผ่านมาแค่ 3 ปี โกเมซก้าวขึ้นไปเล่นชุด U18 ด้วยวัยเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้น ด้วยพรสวรรค์ขนาดนี้ทำให้มีหลายทีมใหญ่ๆที่สนใจในตัวโกเมซเพื่อดึงไปปั้นต่อเช่นกัน แต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธครับ และอยู่กับชาลตันเรื่อยมา จนได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกในชีวิตในปี 2014 และได้โอกาสเดบิวต์นัดแรกกับทีมชุดใหญ่ เกมลีกครับ ชนะโคเชสเตอร์ 4-0 ก่อนที่สัปดาห์ต่อมา เขาได้ลงสนามในลีกแชมเปี้ยนชิพนัดแรก เกมชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ 3-2 เขาลงเล่นกับชาลตันชุดใหญ่แค่ปีเดียวเท่านั้นครับ ลงสนามทั้งหมด 24 นัด ออกสตาร์ตตัวจริงมากถึง 18 เกม สถิติกับชาลตันเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมครับ โกเมซเป็นกองหลังที่เคลียร์บอลมากสุดสำเร็จถึง 80 ครั้ง และบล็อกลูกยิงสำคัญช่วยชาลตันได้มากสุด 8 ครั้ง โดยที่โกเมซลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็คที่เขาชื่นชอบ เริ่มติดทีมชาติอังกฤษแทบทุกระดับตั้งแต่ U16 17 19 อีกทั้งมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมของยูฟ่าหลังพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ยูโร U17 ในปี 2014 เขาเป็นกองหลังดาวรุ่งที่ได้รับการยกย่องอย่างมากครับ มีหลายทีมที่ให้ความสนใจและพร้อมรับจบ แต่สุดท้ายเขาเลือกย้ายมาลิเวอร์พูลค่าตัว 3.5 ล้านปอนด์ในตอนนั้น กับ 10 ปีที่แล้ว มันแสดงให้เห็นว่าโกเมซเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากจริงๆ ซึ่งภายหลังเขาออกมาเผยครับ ว่าจริงๆเกือบจะย้ายไปที่ไลป์ซิกแล้ว ซึ่งตอนนั้นทีมอยู่ในบุนเดสลีกา 2 เขาเดินทางไปที่เยอรมันกับครอบครัวเพื่อเซ็นสัญญาแล้วด้วยซ้ำครับแต่ก็คิดขึ้นมาได้ว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะลงเล่นในต่างแดนแล้วตอนนั้นนักเตะอังกฤษยังไม่ค่อยมาเล่นในเยอรมันเป็นตัวอย่างมากนักเขาจึงตัดสินใจเลือกลิเวอร์พูลโกเมซเดบิวต์นัดแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์เกมศึกพรีเมียร์ลีกที่บุกไปชนะสโต๊ก 0-1 กับฟอร์มที่แข็งแกร่งสมกับเป็นดาวรุ่งที่ได้รับการยกย่องก่อนที่ต่อมาในเดือนตุลาคมปีเดียวกันนั้นเขาได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดและต้องเข้ารับการผ่าตัดในทันทีหัวใจของเขามันแทบจะแตกสลายครับกับดาวรุ่งอนาคตไกลอายุยังน้อยและปิดซีซั่นแรกกับลิเวอร์พูลเอาไว้ที่ตรงนั้นเข้าสู่ซีซั่นที่ 2 ของโกเมซกับลิเวอร์พูลผ่านมาได้ไม่นานเขาได้รับอาการบาดเจ็บอีกครั้งครับโดยคราวนี้เป็นอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายต้องพักรักษาตัวราว 4 เดือนหลังจากหายเจ็บกลับมาเขาก็ถูกส่งลงไปเรียกฟอร์มกับ U23 ของลิเวอร์พูลอยู่พักใหญ่ครับก่อนจะกลับมาลงสนามกับทีมชุดใหญ่ในซีซั่น 2017-2018 เกมเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ 4-2 ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟเนื่องจากอาการบาดเจ็บของนาธาเนียลคายเขาถูกเปลี่ยนตัวลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเกมนั้นและกลายเป็นตัวเลือกแรกในขณะที่คายยังบาดเจ็บอยู่ จนเกมกระชับมิตรช่วงทีมชาติเขาได้รับอาการบาดเจ็บครับและคราวนี้เจ็บที่ข้อเท้าต้องเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้งซึ่งซีซั่น 2017-2018 นั้นเขาลงสนามให้ลิเวอร์พูลไปทั้งสิ้น 31 นัด ต่อมาซีซั่น 2018-2019 หลังจากหายเจ็บกลับมาและโดยผู้เล่นคนอื่นที่บาดเจ็บทำให้โกเมซได้โอกาสลงประจำการในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กยืนคู่กับฟานไดได้อย่างเหนียวแน่นเป็นคู่ภูเขาหินผาให้กับลิเวอร์พูลจนเกมที่เจอกับเบอร์ลี่ในเดือนธันวาคม 2018 จังหวะปะทะกับเบนมีจนขาหักถูกหามออกจากสนามทำให้ใจเขามันแทบแตกสลายอีกครั้งครับเขาเจออาการบาดเจ็บรุนแรงที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดมาแล้วถึง 3 ครั้งแต่คนเป็นนักฟุตบอลอาชีพมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับที่จะต้องมีการปะทะกันตรงๆโกเมซฟื้นฟูอาการบาดเจ็บไปราว 4 เดือนและกลับมาได้ในเดือนเมษายนทั้งลงมาเป็นตัวสำรองในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกมีส่วนร่วมพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปได้อย่างยิ่งใหญ่ในปี 2019 ปีต่อมาซีซั่น 2019-2020 เป็นซีซั่นที่พีคที่สุดของเจ้าตัวครับลงสนามให้ลิเวอร์พูลแทบทุกนัดไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนที่มันส่งผลต่อการลงสนามเลยสักนัดปักหลักเป็นเซนเตอร์ตัวจริงคู่กับฟานไดได้อย่างไม่มีข้อบกพร่องช่วยกันเก็บคลีนชีทมากสุด 13 คลีนชีทพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ 30 ปี ซีซั่นต่อมา 2020-2021 โกเมซก็ยังสานต่อฟอร์มเทพและได้ลงสนามต่อเนื่องกับลิเวอร์พูลครับจนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติเขาได้รับอาการบาดเจ็บอีกครั้งและคราวนี้มันหนักอีกแล้วครับเอ็นสะบ้าเข่าซ้ายของเขาฉีกขาดในระหว่างการซ้อมกับทีมชาติช่วงเดือนพฤศจิกายน 2020 เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดและใช้เวลาพักฟื้นเกือบปีหลังจากหายเจ็บกลับมาโกเมซกลายเป็นตัวเลือกรองและแทบจะท้ายๆเลยด้วยซ้ำเพราะการย้ายมาของอิบราฮิมาโกนาเต้และโจเอลมาเตปก็ยังอยู่ในฟอร์มที่ดีเมื่อได้รับการลงสนามก่อนเขา หลังจากนั้นโกเมซกลายเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ ลงเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรับ คอย support ตำแหน่งในวันที่ตัวจริงไม่สามารถเล่นได้ แม้ผลงานจะขึ้นขึ้นลงลงไม่สม่ำเสมอ แต่การเล่นบอลออกบอลด้วยเท้าของเขามันตรงสเปคคล็อปครับ คล็อปมักจะชื่นชอบนักเตะแบบนี้ เขามีการเล่นบอลกับเท้าได้ดี และบิวอัพจากแดนหลังทำเกมขึ้นมาได้ ทั้งยังมีสถิติค่อนข้างดีเมื่อได้รับโอกาสลงสนาม จนมาซีซั่นนี้ อาการบาดเจ็บของแบ็กซ้ายตัวหลักอย่างแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน อีกทั้งแบ็กอัพอย่างคอสตาซิมิคาร์ก็มาบาดเจ็บไปด้วยอีกคน เลยกลายเป็นว่าโกเมสต้องขึ้นมารับบทบาทหน้าที่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทน และเมื่อได้รับโอกาสลงสนาม เขาก็ทำหน้าที่รับผิดชอบได้ดีเลยทีเดียวครับ กับสถิติเข้าปะทะ 30 ครั้ง แย่งบอลกลับมาได้ 12 ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น 69 ครั้ง กลางอากาศ 19 ครั้ง เคลียร์บอล 28 ครั้ง บล็อกลูกยิงสำคัญ 3 ครั้ง ทั้งยังเข้ามาเล่นเป็น invert fullback และช่วยทำเกมออกบอล จ่ายบอลมากกว่า 86%มีจังหวะ key pass 12 ครั้ง ครอสบอล 24 ครั้ง สถิติตัวเลขเหล่านี้มันแสดงให้เห็นครับ ว่าโกเมสก็ทำผลงานได้ดีไม่เป็นรองใครในทีม ทั้งยังมีความมุ่งมั่น และพยายามทำให้ดีขึ้น ใส่สุดในทุกครั้ง ผมอยากลงเล่นให้คงเส้นคงวา และมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่านี้ ผมอยากมีฤดูกาลที่ดี และสนุกกับการเล่นฟุตบอลของตัวเอง อาการบาดเจ็บที่ผ่านมาทำให้ผมมีมุมมองต่างออกไป เป้าหมายของผมคือการทำให้ดีที่สุด เพื่อที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองให้ได้ คงต้องรอดูกัน ว่าความกระหายจากอาการบาดเจ็บ มันจะทำให้ผมไปถึงจุดไหน และผมดีใจมากที่อยู่กับสโมสรนี้ สุดท้ายในวัย 26 ปี เขายังพัฒนาตัวเองได้อีกเยอะครับ ถ้าพูดกันตรงๆจากอาการบาดเจ็บต่างๆ มันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆ ซึ่งมันก็น่านับถือใจเขาจริงๆครับ ที่ไม่เคยย่อท้อและยังกลับมาได้ในทุกครั้ง และตอนนี้เขาแสดงให้เห็นอีกครั้งครับ ฟอร์มที่ดีวันดีคืน จนแฟนลิเวอร์พูลเชียร์ให้เขาทำประตูได้สักที หลังมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์เจ้าตัวยังไม่เคยยิงได้แม้แต่ลูกเดียว ซึ่งซีซั่นนี้มันมีโอกาสจริงๆครับ และนี่คือเรื่องราวของโจโกเมซสารพัดประโยชน์ที่ไม่เคยงอแง คนที่เจ็บหนักมามากกว่า 3 ครั้ง